ไม่อยากพลาดบุญใหญ่ต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับโครงการธรรมยาตรา ปีนี้ปีที่ 11 แล้วนะคะ มีไฮไลท์พิเศษ 7 จุดเช็คอินอนุสรณ์สถาน มีของขวัญพิเศษของที่ระลึกพิเศษสำหรับท่านที่เช็คอินครบทั้ง 7 แห่งมาร่วมกิจกรรมนี้เยอะๆนะคะ วิธีการเข้าร่วมแคมเปญง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่ Line แอดวัดพระธรรมกาย และเช็คอินตามนี้เลยค่ะ
เข้าไปที่แอป LINE เพิ่มเพื่อนด้วย ID กด search คำว่า @ดัมมกายา กดเพิ่มเพื่อนและกดแชทได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปค้นหาคำว่าวัดพระธรรมกายที่หน้าค้นหาของ LINE ทั่วไป และกด add ได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วกดปุ่มแชทและเลื่อนลงมาด้านล่างสุดที่คำว่าวัดพระธรรมกาย กดปุ่มเช็คอินอนุสรณ์สถาน กดอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูล กำลังเช็คอิน กรุณารอสักครู่ และให้กดอนุมัติ กดปุ่มโอเค เพื่อการเข้าถึงพื้นที่ นี่คือวิธีการเช็คอินนะคะ ตารางเช็คอินก็มีตั้งแต่มหาวิหารพระมงคลเทพมุนีวัดพระธรรมกาย วันที่ 2 ถึง 3 มกราคม อนุสรณ์สถานโลตัสแลนด์ สุพรรณบุรี 3 ถึง 8 มกราคม อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น นครปฐม 8 ถึง 14 มกราคม วัดสองพี่น้องสุพรรณบุรี 14 ถึง 18 มกราคม วัดโบสถ์บนนนทบุรี 18 ถึง 22 มกราคม อนุสรณ์สถานบางปลานครปฐม 22 ถึง 29 มกราคม พระมหาธรรมกายเจดีย์ 29 ถึง 31 มกราคม
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 028311234 www.dhammayatra.com www.dhammakaya.net www.tvnus.com หรือ Line แอดวัดพระธรรมกายค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่จะมาเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ